ครูสุรินทร์ภาคศิริ ครูเพลงนักแต่งเพลงชื่อดัง ระดับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทาน ซึ่งได้สร้างผลงานคุณภาพโดดเด่นไว้มากมายที่ประทับอยู่ในใจแฟนเพลงมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นเพลงวอนลมฝากรัก สาวนาคอยคู่ ขับร้องโดยบุภาสายชน หนาวลมที่เรนู หนุ่มกระเป๋า ขับร้องโดยสอนคีรีศรีประจวบ อสรอรัก ทุ่งกุลาร้องไห้ ขับร้องโดยศักดิ์สยามเพชรชมพู ลูกทุ่งคนยาก ขับร้องโดยสนธิสมมาตร อีสานลำเพลิน อังคณางคุณชัย ทหารเกณฑ์ผลัดสอง ขับร้องโดยสอนชัยเมฆวิเชียร ผู้หนีช้ำ ขับร้องโดยจินตราภูลาภเป็นต้น ครูสุรินทร์ภาคศิริเกิดเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม พ.ศ. 2485 ที่อำเภออำนาจเจริญ ปัจจุบันคือจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นบุตรของนายหัวแซ่แต้และนางบินภาคศิริ หลังจากจบการศึกษาชั้นม.6 ในปี 2503 ตอนนั้นอายุได้ 17 ปี เพื่อนก็ชวนเข้าเรียนต่อที่กรุงเทพ แรกๆก็ไปอาศัยอยู่กับหลวงพี่พระมหาคัมภาที่วัดนรนาถสรินทริการาม อยู่แถวเทเวศ ในขณะที่อยู่วัดก็ออกหาทำงานไปด้วย สมัครงานในสถานที่ราชการหลายแห่ง แต่สอบไม่ติดจนต้องทำงานค้าขาย พอมีรายได้ประทังชีพไปก่อน วันหนึ่ง ครูสุรินทร์ได้ไปหาครูกอแก้วประเสริฐ นักเขียน นักแต่งเพลง ตอนนั้นครูกอท่านทำหนังสือเพลงเป็นเล่มออกจำหน่าย รวมทั้งหนังสือกลอนด้วย ครูสุรินทร์ท่านก็ชอบแต่งกลอน จึงนำกลอนไปให้ครูกอช่วยตรวจ และฝากเนื้อฝากตัวคอยรับใช้ครูกอ ซึ่งขณะนั้นครูกอแก้วประเสริฐมีลูกศิษย์ดังๆอยู่หลายคน เช่นสำราญอารมณ์ สมบัติบูสิริ สามสอนณเมืองศรี วิเชียรสิทธิวงศ์ เลิศศรีโชค เด่นบุรีรัมย์ เป็นต้น ครูกอจะชื่นชอบผลงานการแต่งกลอนของครูสุรินทร์รวมถึงงานเขียนอื่นๆด้วย ยามใดที่ครูกอไม่ว่างก็จะมอบหมายให้ครูสุรินทร์เขียนคอลัมน์แทน โดยใช้ชื่อว่ายาดำ ต่อมาครูกอยกคอลัมน์ให้ครูสุรินทร์เขียนเอง จึงมีรายได้จากข้อเขียนครั้งละ 300 บาทบ้าง 500 บาทบ้าง มีเวลาว่างท่านก็ฝึกแต่งเพลงลูกทุ่งไปด้วย จนต่อมาได้ไปสมัครทำงานอยู่ที่กรมราชทัณฑ์ในตำแหน่งผู้คุมทำให้ท่านได้เป็นข้าราชการตั้งแต่บัดนั้น และท่านเปลี่ยนชื่อเป็นชานนท์ภาคศิริ ส่วนชื่อการแต่งเพลงใช้สุรินทร์ภาคศิริ ในช่วงที่ไวยพจน์เพชรสุพรรณออกมาตั้งวงดนตรีใหม่ๆ ครูสุรินทร์ภาคศิริได้นำเพลงไปให้ไวยพจน์3เพลงเผื่อว่าไวยพจน์สนใจจะนำไปบันทึกเสียง จากนั้นท่านก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานและแต่งเพลงอื่นๆไปเรื่อยๆ โดยลืมคิดถึง3เพลงนั้นไปเลย เพลงที่ว่าก็คือเพลงเชิญแม่จำนำ นี่หรือบางกอก และคนอยากรวย ซึ่ง3เพลงนี้ไวยพจน์ก็ได้ร้องบันทึกเสียงและโด่งดังพอสมควรในยุคนั้น หลังจากนั้นตอนที่ไพรวัลย์ตั้งวงดนตรีใหม่ๆ ไพรวัลย์อยากได้เพลงจังหวะเร็วมาร้องบ้าง ท่านจึงแต่งเพลงให้ไพรวัลย์4เพลง คือ 1. คนขี้งอน ซึ่งเพลงนี้ไพรวัลย์ลูกเพชรร้องเอง 2. คนขี้หึง ชื่นกมลชนฤทัยร้องแก้กับคนขี้งอน 3. เมษาอาลัย หมายเมืองเพชรร้อง 4. ลำเกี้ยวสาวกบินเมืองอุบลร้อง ปรากฏว่าทั้ง4เพลงโด่งดังพอสมควร โดยเฉพาะเพลงคนขี้งอนกับคนขี้หึงเป็นเพลงดังเลยทีเดียว ทำให้ครูสุรินทร์เริ่มมีชื่อเสียงในด้านการแต่งเพลง ต่อมาในปี 2511 ท่านประสบความสำเร็จสูงสุดของการแต่งเพลงเมื่อแต่งเพลงให้กับบรรจบเจริญพรร้องในเพลงอย่าเดินโชว์เพลงนี้โด่งดังสร้างชื่อให้กับบรรจบเจริญพรเป็นอย่างมากและสร้างชื่อให้กับผู้แต่งคือครูสุรินทร์ภาคศิริไปด้วยหลังจากนั้นท่านก็เป็นหนึ่งในทีมงานของครูไพบูลย์บุตรขันซึ่งประกอบด้วยครูพงศักดิ์จันทรุขาครูสงเคราะห์สมัตภาพงศ์และตัวของท่านเองจนได้แต่งเพลงให้นักร้องต่างๆร้องบันทึกเสียงจนโด่งดังอีกหลายคนเช่นวอนลมฝากรักสาวนาคอยคู่ขับร้องโดยบุภาสายชนฮักสาวลำชีหนุ่มพเนจรขับร้องโดยบรรจบเจริญพรหนาวลมที่เรนูหนุ่มกระเป๋าขับร้องโดยสอนคีรีศรีประจวบบ้องกัญชาขับร้องโดยกาเหว่าเสียงทองงานนักร้องร้องโดยพรไพรเพชรดำเนินเพลงงานนักร้องนี้ได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานเมื่อปี 2514 อสรรักทุ่งกุลาร้องไห้ขับร้องโดยศักดิ์สยามเพชรชมพูหอมกลิ่นดอกคำใต้ภูพานสะอื้นขับร้องโดยก้องเพชรแก่นนครลูกทุ่งคนยากทุ่งอีสานขับร้องโดยสนธิสมมาตรหนุ่มนปขขับร้องโดยสุริยาฟ้าปทุมทหารเกณฑ์ผลัดสองขับร้องโดยสอนชัยเมฆวิเชียรผู้หนีช้ำขับร้องโดยจินตราภูลาภเป็นต้นครูสุรินทร์เคยมีวงดนตรีเป็นของตัวเองโดยใช้ชื่อวงว่าทิศโสลำเพลินมีนักร้องสังกัดวงมากมายไปแสดงที่ไหนคนแน่นทุกที่ต่อมาท่านก็หันมาเป็นนักจัดรายการวิทยุโดยใช้ชื่อในการจัดรายการว่าทิศโสสุดสแนนนับเป็นนักจัดรายการคนแรกที่พูดภาษาอีสานในการจัดรายการทางคลื่นวิทยุของกรุงเทพมหานครต่อมาก็มีการบันทึกเทปไปออกอากาศที่ภาคเหนือและภาคอีสานประมาณ 20 สถานีนอกจากแต่งเพลงลูกทุ่งทั่วไปแล้วท่านยังแต่งเพลงให้ศิลปินอีสานร้องจนโด่งดังมากมายเช่นอังคนางคุณชัยไพรินทร์พรพิบูลสบายแพรบัวสดสุภาพดาวดวงเด่นเป็นต้นครูสุรินทร์ภาคศิริลาออกจากราชการเมื่อปี 2537 กลายเป็นข้าราชการบำนาญแต่ยังทำหน้าที่เป็นนักแต่งเพลงและจัดรายการวิทยุอยู่เหมือนเดิมสถานีวิทยุที่ท่านจัดเป็นหลักมายาวนานก็คือสถานีวิทยุยานเกราะและสถานีวิทยุสวนมิสกวันต่อมาเมื่อสถานีทีวียุคจานดาวเทียมเกิดขึ้นท่านก็ไปจัดรายการเพลงอยู่กับทีวีหลายช่องเช่นแซบชาแนลช่องไทยไทยช่องบลูสกายและไปจัดรายการเพลงเก่าอยู่ที่สถานีวิทยุ FM 95 ลูกทุ่งมหานครอยู่หลายปีจนเมื่อประมาณ2ปีที่ผ่านมาท่านได้รับเกียรติจากสถานีโทรทัศน์ช่องไทย PBS ให้ไปจัดรายการเพลงเก่าเพื่อให้ความรู้ในเรื่องความเป็นมาของเพลงลูกทุ่งในชื่อรายการสารพันลั่นทุ่งบางเขนโดยมีพิธีกรร่วมคือน้องกิฟต์อภิยาและน้องปาร์คกวินภพปรากฏว่ารายการได้รับความนิยมจากแฟนเพลงทั่วประเทศโดยมีเรตติ้งสูงสุดของช่องตลอดมาครูสุรินทร์จัดรายการนี้อยู่จนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิตเมื่อเวลา 18:59 น.ของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ครูสุรินทร์ภาคศิริก็ได้เสียชีวิตจากไปอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงได้โพสต์ข้อความเปิดเผยอาการและวาระสุดท้ายของครูสุรินทร์ภาคศิริเมื่อกลางดึกคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ มีใจความว่าวันนี้นับเป็นวันเศร้าของวงการลูกทุ่งอีกครั้งหนึ่ง เมื่อครูสุรินทร์ ภาคศิริ นักแต่งเพลงชื่อดัง ระดับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานได้เสียชีวิตจากไป ครูสุรินทร์ ภาคศิริได้ล้มป่วยลงจากอาการเนื้องอกในสมอง ท่านได้เข้ารับรักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬาเมื่อประมาณ 3 เดือนที่ผ่านมา คุณหมอได้ทำการรักษาด้วยการผ่าตัดแบบเจาะ และคอยดูแลรักษาให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีตลอดมา และอาการของท่านก็ทรงๆอยู่ ยังไม่ส่ออาการว่าครูท่านจะทรุดหนักแต่อย่างใด แต่อยู่ๆวันนี้คุณหมอแจ้งกับภรรยาลูกๆว่าอาการของครูอยู่ในภาวะน่าเป็นห่วงนะ อาจจะต้องทำใจเผื่อไว้ ภรรยาและลูกก็รู้สึกตกใจ แต่ก็คิดว่าถ้าท่านจะหมดบุญจริงๆ ก็คงน่าจะอีกหลายวัน แต่เหมือนฟ้าผ่าลงบนดวงใจของภรรยาและลูกๆ เมื่อคุณหมอบอกว่าครูท่านสิ้นลมแล้ว เมื่อเวลา 18:59 น.ของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 เพียงแค่ได้รับคำบอกแจ้งของคุณหมอ ทั้งแม่และลูกก็สิ้นเรี่ยวแรง ทำอะไรไม่ถูก ได้แต่พากันร้องไห้กับการต้องมาสูญเสีย บุคคลอันเป็นที่รักไปแบบฉับพลันทันด่วน ครูสุรินทร์ ภาคศิริ ท่านเสียชีวิตขณะอายุได้ 79 ปี และวันนี้คือ 24 กุมภาพันธ์ก็เป็นวันศิลปินแห่งชาติ ซึ่งเป็นวันที่พวกเราและบรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายของครูสุรินทร์กำลังใจจดใจจ่อต่างคาดหวังว่าการประกาศรายชื่อศิลปินแห่งชาติในปีนี้ และในเวลาอีกไม่กี่อึดใจข้างหน้านี้ น่าจะมีชื่อของครูสุรินทร์ ภาคศิริติดอยู่ในจำนวนนั้นด้วย แต่แล้วข่าวดีที่กำลังรอคอย กลับกลายเป็นข่าวเศร้าแทน ความรู้สึกนี้สุดที่แสนจะบรรยาย ขอให้ดวงวิญญาณของครูสุรินทร์ ภาคศิริจงไปสู่สุคติภพสุขสงบอยู่ในสวงสวรรค์ตลอดนิจนิรันดร์นี่คือข้อเขียนของอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงนะครับ Huadee Channel ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์สัมพันธ์พัทลุง
ขอบคุณมากครับ